นะคะใช้รูปแบบปลัดปุ๊กโมเดลนะคะภายใต้ ห้า แนวคิดนะคะก็คือ ร่วมคิดร่วมวาง
ระดับปรับปรุงเป็นระดับดีเยี่ยมซึ่งซึ่งแน่นอนฮะ มันมันบ่งบอกถึงถึงการ
ข้อเสนอแนะนะคะจากทางสมศไปปรับใช้จนทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำผู้ที่จะ วัดบ้านปลัดปุ๊กในครั้งนี้นะคะว่ามีนโยบายแนว
เสร็จแล้วเนี่ย มีที่จะต้องดำเนินการปรับปรุงนะคะนะที่ เข้าฟังในวันนี้นะคะก็ต้องขอนำเรียนก่อนว่าในการประเมินของสมศในรอบนี้เองนะของ
เอ็มไปเล่นกับเพื่อนๆสิ
ใครฟันผุใช่ไหม หรือคุณครูผุเด็กก็เลยไม่ผุ ไม่ได้จำหน่าย จำหน่ายด้วย
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการเรียนการสอนนะคะการเรียนการสอนในภาษาไทยอ่ะก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนนักเรียน ปรบให้ดีกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวครูจะลอง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที สมาธิกันก่อนนะคะก่อนเริ่มเรียนนะคะอ่ะแล้วทีนี้นะคะครูก็จะมีให้นักเรียนฝึกสมองนะคะในการอ่านนะคะตามสีที่
ของแม่ของแม่หน่อยป่ะ ของแม่เจ๊ก็สีแดง สีดำ อ่าปรบมือให้พวกหน่อยเร็ว
โดยปราศจากสารเคมีค่ะ ซึ่งที่มาที่พวกเราทำโครงงานเรื่องนี้นะคะ
ก็มาดูความสำเร็จในการ ก้าวกระโดดของการประเมินจากเคยโดนประเมินว่าต้องปรับปรุงแต่ตอนนี้กระโดดไปจนถึงว่ายอดเยี่ยมนะฮะในการในการ ใช้แนวทางของสมศนะก็เป็นแนวทางที่กระทรวงเองก็ต้องนำไปเป็นโมเดลไปเป็นดูตัวอย่างที่จะ อะไรฮะนำไปใช้กับโรงเรียนอื่นๆแล้วก็แน่นอนโรงเรียนวัด บ้านปลัดปุ๊กก็จะเป็นโรงเรียนที่อะไรเป็นต้นแบบ ซึ่งทำให้โรงเรียนที่ อยู่ทั้ง ชนบทโรงเรียนที่มีขยายโอกาสหรือโรงเรียนขนาดเล็กอะไรก็ตามที่ ที่มีข้อจำกัดต่างๆเนี่ยก็จะได้เห็นแนวทางว่า มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้เพราะมีตัวอย่างทำให้เห็นแล้วว่าการ บริหารจัดการภายใต้ขีดจำกัด ในการใช้แนวทางของสมศ พัฒนาทั้ง ด้าน ผู้อำนวยการทั้งด้านคุณครูผู้สอน ทั้งด้านคุณภาพการศึกษาก็สามารถทำได้นะครับ